กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านวันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีค่ะ ได้ต้อนรับอาจารย์ต้อมกณวรรธน์ อรัญนะคะ ท่านรองนายกฝ่ายวิชาการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ ให้ความรู้ในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านครั้งแรกเลยนะคะ อาจารย์ต้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมณิกาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์คะยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อาจารย์มาเป็นวิทยากรให้เราครั้งแรกนะคะสำหรับช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านนะคะ อาจารย์
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้หัวข้อของอาจารย์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินตาบอดใช่ไหมคะ กับการได้มาซึ่งทางออกก็คือจะหาทางออกกับเรื่องของที่ดินตาบอดใช่ไหมคะอาจารย์ในข้อกฎหมาย
ใช่ครับใช่ครับผมต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ผมเป็นทนายความมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆปีจะมีคดีอย่างน้อยก็สักหนึ่งคดีสำหรับการเป็นที่เป็นทางออกสู่
ค่ะ
ที่ดินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคดีพวกนี้ก็จะมาจากการขอทางออกจากเจ้าของที่ดินตาบอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าที่ดินตาบอดเนี่ยมันมีอยู่
ค่ะ
อยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับแม้แต่ปัจจุบันก็ยังมีที่ที่ยังไม่มีทางออกอยู่ นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะคุยเรื่องที่ดินตาบอดนะครับครับผม
ค่ะนะคะ แล้วก็เคยเห็นข่าวมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะอาจารย์เรื่องของที่ดินที่ดินตาบอดนะคะ ที่เป็นข่าวให้เราได้ติดตามกันอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็ จะทำยังไงอาจารย์นะคะ ให้ลงตัวถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ของที่ดินตาบอดบางทีน่ะเหมือนกับว่าปลูกบ้านอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ว่าทางออก
ครับ
ที่จะออกหรือว่าจะเป็นถนนออกไปเนี่ยอาจจะไปติดกับที่ดินคนอื่นเขาแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางได้แบบนี้อาจารย์
ใช่ครับผมพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าที่ดินตาบอดเนี่ยนะครับความหมายของในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องของ บทบัญญัติของกฎหมายและกันนะมาตราต่างๆเราไม่พูดแต่เรากำลังจะพูดถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
concept หรือว่าองค์ประกอบนะครับคร่าวๆว่าให้ทุกท่านทราบว่าที่ดินตาบอดมันหมายถึงอะไรนะครับ
ค่ะอาจารย์
อย่างเช่นที่ดินตาบอดตาบอดเนี่ยนะครับมันก็คือที่ดินที่ถูกที่ดินแปลงอื่นเนี่ยล้อมไว้ทุกด้านจนไม่มีทางออกสู่ถนนสาธารณะ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ดินบางบางแปลงนี่ก็ก็อย่างเช่น เคยมีทางออกแต่ตอนนี้สัญจรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกเช่นกันนะครับ
ค่ะ
กรณีแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่ดินตาบอดถามว่า ที่ดินตาบอดนะครับ อ่า เป็นไปได้ยังไง ที่มันตกอยู่ในมือของเรานะครับเราจะอยู่ดีๆเราจะไปซื้อที่ดินตาบอด
ค่ะ
เลยโดยคือที่ดินที่ไม่มีทางออกเนี่ยเราคงไม่ซื้อถูกไหมครับแต่ว่าประเด็นของมันก็คือว่าบางทีเนี่ยเราได้
ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
เอ่อเอ่อ มรดกมาสมมติอย่างนี้นะครับมรดกมาเราเราแบ่งกันมาเนี่ยเราบางทีเราได้แปลงใหญ่คิดว่าเราดีใจแล้วว่าเราได้ได้มรดกมาเยอะกว่าเพื่อนปรากฏว่าไปดูอ้าวที่ดินของเราไม่มีทางออก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ทำยังไงคะอาจารย์
ในมือของเราก็คือที่ดินตาบอดนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้หรือในกรณีที่ว่า
ค่ะ
หลอดที่ดินเนี่ยเคยมีทางออกแต่ปรากฏว่าพอมาอยู่ในมือเราปุ๊บก็ปิดทางออก
ค่ะ
ก็กลายเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกนะครับ
อ้าวทำยังไงอะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นที่ดินตาบอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับผมกับทุกๆคนครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะบางทีอาจจะมีที่ดินของคนอื่นที่ปลูกอยู่ติดกัน
ครับ
อย่างงี้ มันก็มีการดำเนินการทำ ปลูกสร้างอะไรขึ้นมาเพิ่มเติม เราก็ออกไม่ได้แล้ว อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีเป็นที่ดินที่เราเราเดินออกไปเนี่ยอยู่ๆเขาปิด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถือว่าเราไม่มีทางออกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหาทางออกของเรานะครับ
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทีนี้
อ๋อ
จะบอกท่านผู้ฟังว่าเมื่อเราเนี่ยมีที่ดินตาบอดอยู่ในมือเนี่ยนะครับเราก็ไม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการให้ที่ดินทุกแปลงเนี่ยมีมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
และก็สามารถใช้ประโยชน์บนที่ดินนั้นได้จริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวบทกฎหมายนี่แหละ
ค่ะ
โดยที่ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามท่านจะต้องมีทางออก
ค่ะ
กฎหมายบอกว่าท่านจะต้องมีทางออกไปสู่ทางสาธารณะ
อ๋อ
ทุกแปลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมก็จะมาคุยว่าแล้วถ้าท่านมีที่ดินตาบอดท่านจะมีทางออกได้ยังไง
ค่ะ
นะครับ
ทำยังไง?
ทางออกเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับ
ค่ะ
ก็คือตามที่ท่านเคยเคยได้ยินมาเนาะก็คือว่ามันจะมีทางจำเป็นกับทางภาระจำยอม
อ๋อ ค่ะอาจารย์
นะครับซึ่งทางจำเป็นกับทางภาระจำยอมเนี่ยถ้าท่านใดเนี่ยนะครับเคยมีประสบการณ์ในการฟ้องคดีกันไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยเกี่ยวกับทางออก
ค่ะ
ของที่ดินนะครับก็มักจะเห็นว่าในคำฟ้องเนี่ยเขาจะบอกว่าข้อหานะก็คือขอทางจำเป็นหรือทางภาระจำยอม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทางจำเป็นกับทางภาระจำยอมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับวันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องว่าทางออกของที่ดินที่ไม่มีทางออกเนี่ยมันมีทางอะไรบ้างเราได้มาอย่างไงบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
นะคะ
นะครับ
ก็เลยอยากรู้
ทางออกนะครับครับผม ทางออกนะครับถ้าเป็นทางจำเป็นก็บอกว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าที่ดินตาบอดเนี่ยขอเปิดทางจำเป็นได้นะครับแต่ทางจำเป็นเนี่ยก็อย่างที่คำชื่อของมันนะครับว่าทางจำเป็นก็คือทางต้องใช้เท่าที่จำเป็นขอก็ขอเท่าที่จำเป็นคำว่าขอเท่าที่จำเป็นคืออะไรนะครับคำคำว่าขอเท่าที่จำเป็นก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ในการใช้ว่าแก้ไขปัญหาในการออกเข้าออกเนี่ยได้จริงหรือไม่
ค่ะ มีความจำเป็น ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็ต้องก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของที่ดินที่เป็นทางออกเนี่ยให้น้อยที่สุด
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านท่านที่เป็นคนขอทางออก ต้องเสียค่าตอบแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่เป็นทางออก
ค่ะ
ตามสมควร
อ๋อ
คำว่าตามสมควรมันก็คืออ่าเสียให้ให้อ่าเสียเป็นค่าเสียหายให้กับ
ค่ะๆ
เจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับให้ที่น้อยที่สุดคือค่าเสียหายน้อยที่สุด
เจ้าของที่ดิน ค่ะ
เพราะว่าเขาเสียหายน้อยที่สุด
ค่ะ
นึกออกไหมครับมันมันจะมันจะสอดคล้องกันระหว่างระหว่างการใช้ใช้ประโยชน์เช่นสมมุติว่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะขอทางทางออกนะครับไปผ่ากลางที่ดินของเขาอย่างนี้ไม่ถือว่า
ค่ะ จำเป็นแล้ว
เป็นความจำเป็น
เพราะว่าทำให้เขาเสียหายเยอะ
แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายเขามากขึ้นใช่ฮะก็อาจจะต้องเลี่ยงไปในในส่วนที่อาจจะข้างๆที่ดินนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่ทางที่สั้นที่สุดที่จะไปสู่ทางสาธารณะ
อืม ค่ะ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับผม
อาจจะขยับมาไกลหน่อยแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะใช้เส้นทางได้
อันนี้คือส่วนของ
ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ ก็คือเอาตามที่จำเป็นน่ะ เราจำเป็นต้องใช้ในเส้นทางนี้
ใช
อ่า เรา
่
เราอาจจะอยู่มาก่อน แต่ว่า อ่า หลังจากนั้นเนี่ย ในพื้นดินใกล้เคียงอาจจะมีการปลูกสร้างเพิ่มเติม มันก็อาจจะปิดเส้นทางเดิมที่เราเคยเข้าออก ใช่ไหมคะอาจารย์ มันก็เลยไม่สามารถที่จะออกได้ปกติ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย ก็ต้องมีการพูดคุยกันเหมือนที่อาจารย์บอกว่าต้องมีขอทางจำเป็น ใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ว่าก็ต้อง
ใช่ครับ
จำเป็นจริง ๆ แล้วเจ้าของที่ดินก็จะต้องได้รับผลกระทบน้อยที่สุด อย่างงี้ อันนั้นคือความจำเป็นไงอาจารย์
ถูกต้องครับผม
ค่ะ แล้วอีกข้ออะคะอาจารย์
ถูกต้องครับ อีกข้อหนึ่งคือทางทางพระราชจำยอมนะครับ
ค่ะ
ทางพระราชจำยอมเนี่ยที่ดินแปลงนั้นอาจจะไม่ใช่ที่ดินตาบอดก็ได้
ค่ะ
อาจจะมีทางออกเป็นทางออกทางหนึ่งก็ได้แต่ต้องการทางออกอีกทางหนึ่ง
อืม
ก็ได้นะครับ ซึ่งทางพระราชจำยอมเนี่ย อ่ามันมันได้มาเนี่ยโดยวิธีการอย่างนี้ครับคือ
ค่ะ
หนึ่งไปตกลงกับเจ้าของ ที่ดินที่เราจะออกเลย
ค่ะ
ว่าตกลงกันว่าเราขอออกนะจะอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้วยินยอมพร้อมใจกันนะครับ
อืมค่ะ
มันจะไปออกกลางที่เขาก็ได้ถ้าเขายินยอมจะกว้างยาวเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่นั่นคือการได้มาของทางภาระจำยอมโดยนิติกรรมสัญญา
ค่ะ
นั่นก็คือมีการตกลงกันนะครับ
นะคะก็คือยอมยอมกันทั้ง
อันนี้คือกรณีแรก
สอง ฝ่าย รับทราบโดยทั้ง สอง ฝ่ายเลยว่าจะขอใช้เส้นทางนี้นะ เจ้าของก็ยอม คนที่จะขอไปก็ยอมทำตามข้อตกลงนะคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับอันนี้
อืม
อันนี้เขาตกลงกันได้ปุ๊บก็กว้างยาวเท่าไหร่ก็ไปจดที่สำนักงานที่ดินได้เลยเป็นทางพระราชจำยอม
ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะครับ
อา
แต่กรณีหนึ่งก็คือว่าอย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ คุณอนิกา
ค่ะ
บอกกันนะครับว่าอยู่ๆเราทางทางที่เราเดินอยู่เนี่ยครับปรากฏว่าเขามาปลูกอะไรปิดกั้นเราออกไม่ได้
อืมค่ะ ใช่ เหมือนเห็นมีเคยมีค่ะ
นะครับ
ต้องทุบกำแพงลอดออกไปแบบนี้ มันก็ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ซึ่งนี่ก็ต้องพูดคุยกันให้
ใช่ครับ
ทำความเข้าใจกันให้ลงตัว ใช่ไหมคะ เพราะเป็น อาจจะเป็นเส้นทางที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
กรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเราพูดคุยพูดคุยไม่ได้สมมติอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ตกลงไม่ได้แล้ว
เราก็ต้องมาคำนึงถึงการได้มาของทางภาระจำยอมโดยผลของกฎหมายก็คือเราต้องมาดูว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทางนั้นเนี่ยเราเคยใช้มาตลอดต่อเนื่องกันนะครับเป็นเวลาสิบปีหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าใช่เราก็ไม่มีใครมาคัดค้านเลยแต่อยู่ๆเกินสิบปีไปแล้วเนี่ยเขาเกิดมาปิดนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องนะครับใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อขอให้เปิดเป็นทางภาระจำยอม
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยอายุความสิบปีได้ครับผม
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะอาจารย์ นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องหาทางออกให้ได้นะอาจารย์ โดยเฉพาะที่ดินตาบอดนะคะ เพราะว่าเคยเห็นข่าวอยู่เหมือนกัน แล้วก็เคยเห็นมีเป็นคดีความเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
นะคะ อาจารย์แนะนำยังไงดีคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วสำหรับท่านที่อาจจะกำลังจะประสบปัญหากับเรื่องของที่ดินตาบอดเนี่ยอาจารย์
ครับงั้นผมสรุปอย่างนี้ครับวันนี้นะผมสรุปว่าหนึ่งคือที่ดินที่ไม่มีทางออกเนี่ยนะครับสามารถขอทางจำเป็นได้เท่าที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ ทางจำเป็น ค่ะ
นะครับและก็คำนึงถึงความเสียหายของเขาอ่ะของของคนที่เป็นทางออกเนี่ยให้น้อยที่สุดแล้วก็มีค่าตอบแทนให้เขาพอสมควรอันนี้คืออันแรกอันที่สองคือถ้ากรณีที่ที่ดินเนี่ยไม่มีทางออกหรือมีทางออกอยู่แล้วแต่ต้องการทางออกอีกเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านก็สามารถไปทำความตกลงกับที่ดินแปลงที่ท่านจะขอออกเนี่ยได้ถ้าตกลงกันยังไงได้มันก็เป็นไปตามข้อตกลงของท่านท่านก็สามารถได้ทางภาระจำยอมโดยข้อตกลงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าตกลงไม่ได้
หรืออีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องมาดูว่าทางนั้นน่ะหนึ่งคือทางนั้นถ้าท่านไม่มีทางออก
ค่ะ
นะครับท่านก็จะจะเข้าไปอยู่ในส่วนของทางจำเป็น
อืม
ท่านก็จะไปฟ้องในเรื่องของทางจำเป็น
ค่ะ
แต่ถ้าสิ่งที่ไม่มีทางออกนั้นนะครับปรากฏว่ามันเคยเป็นทางออกมาแล้วสิบปีแต่ถูกปิดท่านก็สามารถร้องเป็นขอทางภาระจำยอมโดยผลของกฎหมายคืออายุความสิบปีได้ครับผม
ค่ะ นะคะ จะเป็นเส้นทางแบบไหนยังไง เหมาะสมกันแบบไหนก็ต้องพิจารณากัน แต่ที่สำคัญคือถ้าไม่มีทางออกแล้วจริง ๆ ทำทุกวิถีทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ปรึกษาทนายได้นะคะอาจารย์
ใช่ครับทุกอย่างครับวันนี้คือเราคุยกันเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้นะครับในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะไปดำเนินการทางด้านศาลก็ตามนะครับนั่นก็คือต้องท่านต้องหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆเลยมาช่วยท่านนะครับเอาเป็นว่าท่านแค่ทราบว่าเมื่อท่านเกิด
ค่ะ ค่ะ
กับปัญหาอย่างนี้หรือว่าเมื่อท่านมีทาง
ค่ะ
ที่ดินตาบอดอยู่ในมือเนี่ย ท่านมีสิทธิ์อะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าครับผม
ค่ะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรือว่าเป็นเจ้าของที่ดินยังไงก็ตามเนี่ย ก็จะมีทางออกให้นะคะ จะได้ปรึกษาหารือกันได้ด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ครับผมครับผม
ค่ะก็เป็นความรู้เบื้องต้นด้วยให้เรานำไปสู่ทางออกของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ถ้าคุณเป็นเจ้าของที่ดินตาบอด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีที่ดินตาบอดอยู่นะคะอาจารย์ มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งไหมคะอาจารย์ต้อม
ครับผม ก็วันนี้ผมดีใจมากนะครับว่าที่ที่ได้รับเกียรตินะครับมาร่วมร่วมดำเนินรายการด้วยนะครับผมแล้วก็ทราบมาว่า
ค่ะ โอ้ยยินดีมากๆเลยอาจารย์ค่ะ ค่ะ
สมาคมทนายความเนี่ยกับสพเก้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทำงานร่วมกันอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะครับ ผมมาทำอย่างนี้แล้วมาสานต่อผมดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
แล้วก็ยินดีครับถ้าจะถ้าจะได้ดำเนิน มาช่วยช่วยช่วยดำเนินรายการนี้ต่อไปครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ต่อไปก็จะได้พบกับอาจารย์ต้อมกณวัฒน์อรัญอีกนะคะ ท่านรองนายกฝ่ายวิชาการของสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ อาจารย์ขา
ครับผมจะมีแบ่งกับท่านอาจารย์สมศักดิ์
ค่ะ
ด้วยครับผมว่าจะเป็นอาทิตย์อะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะสลับกันมาครับผมครับท่านสมศักดิ์ครับ
ได้เลย ได้เลย ยินดีมากๆนะคะ อาจารย์ที่ได้รับความรู้กันในวันนี้นะคะ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าที่เป็นคิวของอาจารย์นะคะ
ครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ต้อมกณวัฒน์อรัญค่ะ ท่านรองนายกฝ่ายวิชาการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้อาจารย์ให้ความรู้นะคะ ที่ดินตาบอดกับการได้มาซึ่งทางออกซึ่งเป็นครั้งแรกของอาจารย์ด้วยที่เราได้พูดคุยกันวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังติดตามกันได้ในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านเวลาเดียวกันนี้นะคะ วิทยากรอีกหนึ่งท่านจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็คืออาจารย์สมศักดิ์อจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จะสลับกันมาให้ความรู้ทุกอาทิตย์ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ติดตามกันได้ใหม่นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง สี่ แปด ห้า ถึง หก ที่สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยโดยตรงก็ได้ หรือว่าจะรอค่ะ รอติดตามกันในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านกับสวพเก้าหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เก้าหนึ่ง Trafficpro โทรฟรี หนึ่งหกสี่